อือหือโอ้
ไปเวลาลงแล้ว
ลงมาเก็บไปนี่ สบายดีทุกคนวันนี้เฮากะซีออกไปหน้าไปเอามะม่วงนะกับ สาวมุกกับชาวานเพิ่น
สบายดี สบายดี
เอามะม่วงมาเฮ็ดอันนั้นบ่มาเฮ็ดมะม่วงเป้งมะม่วงโกน
เป็น
เฮาสิไปก่อน เอาอยู่หน้าเฮาพุ่นละทุกคนเอออยู่หน้าโป่งพุ่น แม่นโง่กินหมดแล้วบ่เนาะ อือ มะม่วงก็ซอได้เอากะ เฮาสิขับรถไป
ยายที่รถหน้าผู้เธออะไรเดี๋ยวกูยาน
ยานบ่ เพื่อทำซะ เราก็มาละ มาหอดด้านหน้าเฮาละ มีคนมาสะเหล่าอีโตเพิ่นได้มาสะเหล่าดิ
แม่เล่นนะจ๊ะ
อือ แต่กูมานั้นบ่ยังบักดุกดกนึงได้ <laughs> ฮั่น ตกแล้วนี่มา หัด มีแต่มาชุกทั้งหมดยิ้มไง
นี่คันนี่คัน
มาอิ่มทั้งหมด ฮะตกแล้ว
นี่อยู่น้ำชาที่ใช้นี่
สาวโอนกับสาวานเพิ่นจะขึ้นไปเอา ระวังตกเด้อจะเพิ่นจะขึ้นไปสลาวเอา ขึ้นได้บ่เด้ เจอได้ลิงขึ้นกงไม้ สองตัว
ว่าแล้วดีกว่ายังมีไม่เพิ่มที่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ย
อือ โอ้ สลาวอีกด้วยไง อืม เลยปุ๊บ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 อะ
โอนเอาแล้วนะไงนะโอน มานี่ มามาเอาไปย่อมได้เดี๋ยว ย้อนจะลองนะ
มาดิบเอาเว้นกินเอานะ หรือส้ม ปุ๊บปุ๊บตกละปุ๊บปักปุ๊บปักอยู่
ไปเวลาลงแล้ว
ลงมาเก็บไปนี่ เอ้ย
อุ้ยตากู
อืมหวานอะไร หวานอะไรมันแบบมันอิ่มแล้วไง
เออมีคนแม่นก่อนได้อยู่
อืม แม่งเขามาแม่นเอาแต่หึงพุ่นเนาะ
มันมาเลยถามอ่ะ
ได้เครื่องคู่พุ่น
สองก๊ก
ทำสิแล้วนะ
เออนี่อันนี้ น่าแต่เฮิงด้านนี้นะดิ
หวานมีบ่เบอร์ตองนะเอเซอร์เบอร์ตองอ่ะมันยังแห้งไว
มือตองแล้วเลย
เฮาก็เมื่อก่อนแล้วทุกคนเมื่อเฮ็ดมะม่วงอันโกนก่อน เพราะว่าอัน มะม่วงเฮาเอาซ้ำนี้ก็ได้มันก็หลายละพอแล้วซ้ำนี้ก็ เขาเอาหลายกว่านี้เสยมีมีบ่เซอ อือเป็นแต่มาคุจิล้อเลยเนาะ
หลายนะ
คุจิล้อนะ
เนี่ย แต่แม่เราไปสลาวโชว์น้องกล้วย
อือ
ชอบ
ทำมีมีบ่เซอ ซื้อมือมาคุจิล้อนะวัน
อืม
บูหลายต้องคุจิล้อนะพู ปอติ เจอเจอกูพารถล้มได้สุ เมื่อวานได้กินบ่แซ่บกันเนาะเนาะ
เอาหัวเข่าของเรา เอาหัวเข่าหัน
มาเทินแล้ว อืมเฮาก็มาฮอดเทินแล้วทุกคนแล้วก็เออเขาสวรรค์แกะเอ็ดอันนี้เฮาก็สิแกะอันนี้พอ แกะเฮ็ดมะม่วงอันเป่ง เฮาสิแกะเปอะก่อนทุกคนแกะเปอะแล้วแล้วสีมาอัน ขูดเนื้อมันออกขูดเนื้อออกแล้วแล้วเฮาสิอัน คั้น คั้นแล้วก็เอาไปต้ม ต้มใส่น้ำตาลไปเคี่ยวไปอันโกนใส่น้ำตาล เฮ็ดแล้วก็มาตากแดด
เอาไปทางนั้นบอก
แค่นั้นนะ
อีอียาเห็ดอ่ะ เห็ด แย่อันนั้นเลย
แม่บ่ มันต้ม แม่กับเพื่อน
มันว่าเป็นนักอะไรอยู่ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
เฮ็ดหลายบ่เฮ็ดหลายแล้วก็ก็ก็เว้นเนาะ
กินแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเอาเว้นหลายๆนะได้กินหลายมื้อเท่าใด
เที่ยวกับปูเลย
อืมกระปุกอันมึงซื้อมาดิ ซื้อนั่น
เออ มันกองเข้านะ
แล้วก็อัดเว้นอืม
โอ้ยจะเล่นอยู่ บอกไปใช่เราแป๊บเดียวนึง บอกไปแป๊บเดียวนึง มาละ
โอ๊ตแล้วนั่น อ่ะเรากินข้าวกับหมูก่อนอุ้ย เยอะข้าวเลย งัดโบกแล้วว่ะ
แบบพออึมอึม
มาในหวานเลย ทางข้าวทางเยอะเฮ็ด
ไม่ใช่เยอะมัน น้ำที่มือนิ้วพูดนี่แม่งแบบอาจเป็น ไอ้มาเลิกกับมาตรงนี้
เฮาอัน แกะแล้วเวลาทุกคนเฮาเอาซ้ำนี้ก็พอละเอาไปเอาหลายดอกย่าน ย่านมันหลายโพด เฮาก็สิซอยเฮาสิซอยอันเนื้อมันออกแต่อัน มาอันในมันนี่นะอันนี้มันเป็นนั่นนะมะม่วงเฮาสิซอยเอาเท่าเนื้อมัน
โอ้หมูนี่น้อย
เฮาก็สิว่าอันคั้นมันนะบัดนี้ คั้นให้มันนั่นแหละแล้วจังอันนั้นหม้อ ตองเฮาหม้อ คันมีเครื่องปั่นปั่นเอาก็ได้แต่ทำไม่มีเครื่องปั่นค่ะ อือหือ
โอนแบเฮา โอ้ แล้วก็เฮาเฮือนโอนได้ พวกยังเรียกเรียกกิน
เอาสิเอาไปตองนะบัดนี้ อือหือ อืม อืม เอาเน้นเน้นเนื้อน้ำมันนะเอาเอาน้ำมันนะ
ขายเพื่อ ขายให้โอนไปอีกที ก็ ขายอันจะพัน อันนึงเขาจะซื้อ กูจะอีได้ฮัดเลยเพราะว่ากูนี่มาก
เฮาวันนั้นแล้วแล้วทุกคนนะคะสิเอาไปต้มก่อนเฮาสิอันนั้นก่อน พอเด้อ พาดังแห้งอะไรฝนจะตก หวานนะบ้องจองมันนะหวาน อันนี้ก่อน ไม่เอาโบ้ง
เสือเม็ดนั่นแหละโม
เสือน้ำตาลเสือม้วนใช่ปะ อืมมันมา
จะก็ลงมาตบตบ
อืมเป็นก้อนอยู่บ่
ผมสีหวานพ่อเจอวันนี้วะ
พ่อบอกน้ำตาลดีเสื้ออีบ่ จักนี้ หาเบิ่งก้อนน้ำมัน
ผ้าดัง
พอละ มันพูดไปนะบอลโลกเขาเขาหล่น เอาก็พอแล้วนะทุกคนวันนี้อืม พอแล้วไหมต้มพอ ชิมแล้วนี่เอาเบอร์ตองมาแน่ เออ มันกลิ่นหอมอะไร เยอะตะเสือเบอร์ตองทุกคนหอมเพราะว่าเสือกระโตกมันนานแห้งค่ะตะเสือกระโตกแต่นั้นมันนานแห้งอะไรล่ะ เพราะตะเสือเบอร์ตองแห้งไว
มื้อแรงก็ได้กินหรอโม
พอแห้งไวมันแดงมันกิน
มื้อแรงละได้กี่ลายมือตกละ
มื้อนึง
บูผ้าดังอะไร
ลายมือ
มื้อนึงเด้
ได้ไร
ผ้าดังแห้งอะไร
เมื่อวานนี้ตูก็ยังได้กิน มื้อนึง
แดดมื้อเรือแดดแห้งก็ได้กินไม่ได้
นั่นแหละ
ตะเสือเปยตงมั่ง อย่าบัดตะเสือกระโตกมันยังเฮมลุกคนนี่
มันนานอันนั้นได้ เพราะว่าเสื้อใบตองอ่ะ
หมูเอตะเสือเธอละแผ่นบ่ โอ้โห อากู นอนนั้น ตกเยอะ
เอาพวกน้อยมาให้ก่อน เอาพวกน้อยมาให้ยัง
เอ็ดบางใช่ป่ะ
เฮ็ดแบบนานาที่
เอสเซศูนย์บ่เซศูนย์แล้วเนี่ยเอสเซเว่นวัน
อืม
เขาจะเอ็ดเขานี่ยังวะ
เฮ็ดงาน
คือกวางก็ได้
อืม งานใหญ่
อดงานจะสักเป็น
อันนะ อืม
เนี่ย จะมีไฟหรอ เลยทำอะไร
เอ้ย อืม คนอันเฮาก็เฮ็ดได้ส่ำนี้นะ สี่เอ้ยสามอัน นี่ตัวนี้แผ่นนี้แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ว่าเฮ็ดเสื้อกระโตกพยามันนานแห้ง เฮาก็เลยเฮ็ดเสื้อเบอร์ตองรอบเบิ่งตอนเฮาเฮ็ดตอนกินรอบแรกอะนะเฮาเฮ็ดเสื้อกระโตก แล้วมันอัน นานนานแห้งเลยล่ะ อ่าอันเขาว่าเอาเสื้อเบอร์ตองรอบเบิ่งมันอันแห้งไวเขาอะเฮาก็เลยสิอันนั้นเบอร์ตอง แล้วทาเบิ่งมันอันนะ ยังกินยังไม่ได้แล้วถ้ามันแห้งถ้ามันกระแดงแล้วก็พันเฮาเด็ก และเฮาก็สิได้ไปคลิปเพียงเท่านี้แล้วทุกคนเลย ขอขอบใจที่ตามรับชมคลิปหน้าพอกันไหมบ๊ายบาย